หลายท่านอาจจะ มองมาที่สิ่งที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ ก่อนที่จะ มอบให้กับผู้ที่ผมเคารพในวันนี้อยากจะกราบเรียนว่า สิ่งนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คู่มากับกรมประชาสัมพันธ์ตลอด 81 ปี เป็นพระอินทร์เป่าสัง พระอินทร์เป่าสัง การที่พระอินทร์คือ เทพที่ยิ่งใหญ่ การเป่าสังหมายถึงการส่งสาร ส่งเสียงสื่อไปยัง ทั่วโลก เพื่อให้มีการรับรู้ถึง ข่าวสารบ้านเมือง รวมทั้งความสุขความทุกข์ต่างๆด้วย พระอินทร์เป่าสังเป็นสัญลักษณ์ของกรมประชาสัมพันธ์ครับเรามีมา 81 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 81 แล้วนะครับ ก็พระศิลป์พระสัง พระอินทร์เป่าสัง ตื่นเต้นตื่นเต้นฮะ ห้ามเอาไปออกสเก็ตข่าวนะ พระอินทร์เป่าสังที่ถืออยู่นี้ เข้าพิธีแล้วครับ เข้าพิธีมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมและ เพื่อนข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ทุกคน มีความภาคภูมิใจในสิ่งนี้ และก็ขออนุญาตมอบให้กับ สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ โดย ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมอบให้กับท่าน ประธาน ท่านเรียกประธานใช่ไหมนายกสมาคม นายกสมาคมด้วยความรักด้วยความผูกพันและด้วยหัวใจของพวกเราทุกคนครับ
ท่านอธิบดีขึ้นมาแล้วกรุณามอบ เป็นกล่องของคุณสุเทพนะคะ
ครับผม